ได้เวลาฮีโร่ไปแล้วกู ไปหาใครสักคน กูต้องเอามึงตายนะมึงไม่ตายกูไม่ยอมมึงจะเข้าไปบ้านกูก็จะฆ่ามึง ได้เวลาฮีโร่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 ช็อตตาย
ได้
ผมไม่สนนะครับว่าผมจะเปิดเจอเลยนะ
เออ <laughs>
คลิปนี้แหละฮะที่ผมเจอใน TikTok ทุกคน
ได้เวลาฮีโร่
ได้เวลาฮีโร่ เพลงนี่คืออย่างเวนเทนเลยนะก็เลยเกิดเป็นวิดีโอนี้ขึ้นครับได้แรงบันดาลใจมาจากคลิปคลิปหนึ่งใน TikTok ก็คือคลิปวิดีโอนี้แหละผมจำได้ก็คือการที่เล่นแม็กนะครับแล้วแบบบินไปหาค่าปกติเนี่ยเราทำอยู่แล้วนะเอาแม็กไปกวนตีนฝั่งตรงข้ามแต่ก่อนที่เราบินเนี่ยเราไม่เคยพิมพ์อะไรเลยแต่วิดีโอนี้นะครับเราจะทำแบบแบบนั้นเลยก็คือตอนเราออกบินเนี่ยเราพิมพ์ว่าได้เวลาฮีโร่นะครับผม <laughs> แล้วเดี๋ยวเรามาดู react ฝั่งตรงข้ามกันดีกว่าว่าเวลาแม็กพิมพ์แล้วตัวเองตายเนี่ยจะรู้สึกยังไงนะครับจะหัวร้อนหรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ได้เวลาฮีโร่ <laughs> โอเคเอา skin นี้ไปเลยจัดไปฮีโร่ rune เจาะเกาะร้อยเดี๋ยวมาดูกันว่ามีตัวอะไรให้เรารูดบ้างนะครับ ยอน อายาเตะมาแกงก้าเอ้ยมีแต่ตัวนุ่มๆนิ่มๆก็ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับมากันทั้งหมดห้าคนมีผมจ่าท่อมชนะเอ็มแล้วก็ชิโบะนะครับผมลุย เดี๋ยวพิมพ์ก่อนเลย ได้เวลาฮีโร่
<chuckles> น่าเหินยาวเลยเหรอพี่
สาวขึ้น แบลสุดในเซิร์ฟเหรอแบลสุดในเซิร์ฟเหรอต่อยคนแบลหน่อย แบลสุดในเซิร์ฟเหรอแบลสุดในเซิร์ฟเหรอแบลสุดในเซิร์ฟเหรอ
ไม่เจอล่าไปยืนกับไอ้
อ่า
ยอนน่าจะไอ้ไอ้
บนสี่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 
อ่า ultimate จักรีจักรีอะไรนะ
เจ็ดเรย์เจ็ดเรย์
ได้เวลา ได้เวลาฮีโร่วิ่ง
อันติเมตเจ็ดเรย์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ข้างบนระวังนะ
เจ็ด โอ้ได้เวลาฮีโร่แต่ฮีโร่ไม่มี ulti ตายหมดตายเรียบไม่มีเหลือปวงมดแมลงสาบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไม่เสียใครในปาร์ตี้เขาแค่นอนเฉย
ได้เวลาฮีโร่ไปแล้วกู ไปหาใครสักคน กูต้องเอามึงตายนะมึงไม่ตายกูไม่ยอมมึงจะเข้าไปบ้านกูก็จะฆ่ามึง ได้เวลาฮีโร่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 ช็อตตาย
ได้
ผมไม่สนนะครับว่าผมจะเปิดเจอเลยนะ
เออ <laughs>
อย่างชอบ
โอ้โห
เจอเน้นๆไปที่กระบาลยอน
ยนอยู่ไหนพี่หายนไม่เจอ
ไม่พอเปิดจ่าอ่านชื่อยนทำไมมันเป็นจ่าทอมอ๋อจ่าก็เล่นยน
เล่นชิวๆกันเหรอเนี่ย
อุ๊ย
ชิลครับชิลครับชิลมากเลยแบบว่าเหมือนแบบนอนอยู่หน้าชายหาดที่แบบมีน้ำสูงกว่าคอแล้วก็เล่น ROV กัน
ไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวกูกันเล่นให้เดี๋ยวกูกัน
ยาพี่
ได้เวลาฮีโร่
เล่นให้มึงรีบไปเลย
หายาพี่
โอ้ตายเหี้ย
ทันไหมฮีโร่จะทันไหมทันหรือเปล่าเขาคือสุดยอดฮีโร่เขาไม่ใช่คนธรรมดาเขาเพ่นเข้าป่าไปแล้วเรียบร้อยช็อตนี้วิ่ง วิ่งกลับเอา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 
ก่อน
ใครอยู่เลนกลางวะเรียกมาตบกระบาลดิ
<coughs>
กลางโดนแตกอะนะไม่มีใครกันจริงดิ
พี่อะต้องมากันพี่ย่าเลนดาร์กมันต้องมา
พี่ไม่ว่าไงพี่เป็นฮีโร่อยู่เฮ้ยมันแตกหมดเลยนะ
โอ้ยพี่ก็ยังไม่มากันเนาะ
ไม่ไม่ไปแล้วขี้เกียจแตกแตกให้มันหมดไป
เลิน
หายหมดแล้วบ้านเอ็มเอ็มเอ็ม
อะไร โนเกมโนไลฟ์ผม
แตกแตกให้มันหมดไปไม่กันดีนะ
พี่
เมื่อไหร่จะได้เวลาฮีโร่สักทีเนี่ย
ฮีโร่ได้ออกลงน้อยจังกูดาวนานนะลงมันลงมันลงมันจัดมันเลยจัดมันเลยโดดข้ามหัวนี่โดนไปดิ โดดข้ามหัวคลิปมาเมื่อกี้ปิดตัว
แทงเอ้ย
เราเริ่มเสียเปรียบแล้วนะเราควรจะดันเลนแล้ว
ได้เวลาฮีโร่
ฮีโร่ไม่มาดันเลน
ยอนนะเออ
ฮีโร่ไปก่อนแล้ว
<chuckles> ฮีโร่ไม่ดัน
What the fuck สามคิวสามเดทได้คิวหนึ่งตัวก็ต้องตาย กูจะเป็นฮีโร่แล้วเพื่อนกูเปิดแชทรอแล้วเนี่ย
ไอ้ย่ามันเหลือครึ่งหลอดแล้วถ้ามึงมั่นใจว่าฆ่าได้ก็เอาดิ
ฮีโร่ ไม่เอาขี้เกียจ
เปิด
ไปละ
ฮายาเตะ
กูอยากแบบว่าอยากฆ่ามันโดยที่กูไม่ตายอ่ะเพื่อนแบบเท่ๆอ่ะแต่กูเข้าไปแล้วกูตายทุกทีเลย
พี่แต่พี่แมสพี่
ฝันไปเถอะ
โอ้โห โอ้โห
ดูสภาพมันดิ
โอ้โห โอ้ โอ้
จ่าโดนอ่ะจ่าจ่า
ยังไงฮายาฮายาพี่
จ่าโดนของหนักน่ะ
จ้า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  อ้าวเอ็มเอ็
ได้เวลา
พี่ย่าจะ
มมาบินเลย
ฮีโร่
ตายแล้ว
บินไปเลยบินเลยได้เวลาฮีโร่แล้ว
ได้เวลาฮีโร่
หลุดหลุดไปแล้วหลุดไปแล้วไอ้ย่าหลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว ไม่ใช่ตัวนี้กูหมายถึงตัวเลนมึง
กูจะเอาตัวนี้ กูจะเอาตัวนี้ไงเพื่อนมึงเข้าใจไหมว่ามัน มันมันมันเกินไปอ่ะฮีโร่ช็อตตายหมดอ่ะมาดิ ดักตัวนี้ดักตัวนี้ฮีโร่ฮีโร่กระลอกมานี่แล้วแล้วเข้ามาซาต้าทำเป็นแบบว่ากลับบ้านไปเออว่าให้มันเห็นว่ากลับแล้วนะ เล่นมันเล่นมันซึงซึง ช็อตตายซะนี่แหละ
เฮ้ย เอ้ ย
พร้อมบวกนะ
ตัวปลา
ได้เวลาฮีโร่ เอาไอ้ไอ้ยอนมึงเข้าเลยบวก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 รอเลยบวกรอเลยเร็ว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 
โอ้ย
มา แล้วเอามันมันจะเล่นแบบว่าอยู่หลังคือ เอา ถอยทุกคนถอย ให้เขาแบบว่านุ่มๆไป นี่แหละครับบอกแล้วอย่ามาด่าผมว่าเพอร์เจอร์นะ หายยกแก๊ง ไอ้แม็กนี่มันแรงอะแหมไอ้น็อกอีแรงเจตนามึงนี่ชัดเจนมากเลย เดินดุมๆมา ลองดูดิถ้าสมมติว่าพิมพ์ได้เวลาฮีโร่อะเขาจะรู้สึกไงแต่ไม่
อุ๊ย
ไอ้ย่า
แต่ไม่ไปนะ
มันน่าจะก่อกันเป็นวงว่ะพี่
<laughs>
<laughs>
<laughs> มาย่าจัดให้วันนี้จัดให้วันนี้จัดให้ยอนดิ
มาดิไอ้ย้อนมึงจะเอากูเหรอได้มึงจะเอากูมึงอย่าเดินเข้ามาเหล็กนะมึงอย่าเดินเข้าป้อมดิมึงอย่าเดินเข้าป้อมดิ
โอ
ลง
มึงอย่าเดิน
เออ
ลงลงลง
เข้าป้อมดิมึงอย่าเดินเข้าป้อมดิโอ้โหเข้ายันบ้านแล้ว ฮีโร่โดนกระทืบตับไตไส้พุงแตก ได้เวลาฮีโร่อีกรอบไม่เพื่อน
ใจเย็น เอาดิ
มีไอโซโล่มันทำอะไรกูไม่ได้
มันมันออกของถึกมึงฆ่าไม่ได้ยอมจงใจออกถึกมึงดูดิ
เอาเลย เอามึงตั้งใจเล่นอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่พี่ เออ
มึงดูดิที่มึง skill ไม่เข้าอ่ะมึงเข้าใจยังเพราะเหตุนี้
เออว่ะ
ฮีโร่ไว้ละมึง
เออ ไม่เข้าเลย
ต้องออกเกาะแดงกับเกาะสะท้อนเลย
ไม่เข้าเลย
มันจงใจมันจงใจอ่ะพูดเลย
ไม่เจตนามึงชัดเจนมากเลยมาตอบโต้กูล้วนๆเราต้องเปลี่ยนเป้าหมายนะครับจากการที่เราจะไปอุ้ยมันมันมันถึกขนาดนั้นเลยวะมันออกแค่กี่ชิ้นเองโอ้สองชิ้น
มันออกขวานเลยพี่โอ้เลือดหมื่นหนึ่ง
เอามันได้
ต้องให้คนอื่นตอดก่อนอะงั้นอะ โอ้ ไฮยาเตะมันก็เหมือนกันเลยทำไมมันต้องเล่นอย่างเงี้ยแล้วไม่เสื้อมาแล้วไม่เสื้อเพื่อนๆ
อุ้ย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  โอ้โหมันมันมันยิงไม่แรงมากแต่มันเน้นเนี่ยหลายตัวแรงเพราะมันเป็น carry หมด
เฮ้ยออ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 
ต่อให้ออก
โอ้บินไม่ขึ้นเลยพี่เอ้ย
โอ้ยิงไม่เข้าปาดไม่เข้าอ่ะ
<laughs> ฮีโร่
ยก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 
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ช่วยช่วยฆ่าได้อยู่ฟินิกฟินิกสู้เขาฟินิก สู้เขาฟินิก เจ๋วเจ๋วดีวัวเออสวยสวยฮีโร่ตายไปหกแล้วครับพี่เนาะ
เอาแล้วคาถา ฮีโร่จริงไหมเนี่ย
โอ้กูจะล้วงใครวะกูเห็นหลอดเลือดแล้วกูต้
โอ้แต่ละคนนี่แบบเลือด
อ่า
โอ้โซโล่แม่งไม่แบบนี้
เน้นๆ
แรงแต่เราโดนละอ่ะ
อย่ามึงพร้อมรับช่วงต่อไหมถ้าเกิดกูปาดมันเกือบตายอ่ะ
โอ้สบายเพื่อนตามยันบ้านเลยบอกเลยมาเดิน
โซโล่
โซโล่ไหล
แรงไง
ปาดจั่วจั่วยกแล้วครึ่งหลอดมาเลยครึ่งหลอดมาเลยครึ่งหลอดมาเลยเอาดิเอาดิกูปาดแบบแรง
ไปเรื่อย
ได้เวลาฮีโร่มันเข้าบ้านไปแล้วไม
สุดๆแล้ว
แหว่
่
ออกออกออก
เบรกเบรกเบรกแอต
เลือดแตก
เป็นไง
คิวไปแอตคิวไปก่อน
อ้อ
อย่าอติมานะ
เชื่อกูยังว่ากู
เออ โอ้โหฟอสเขตอีกอันหนึ่งวัดเจ้า
มันกะไม่ให้เราเดินเลยพี่ ว้าเต็มแมปเลยพี่เอ้ย
โอ้ยตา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 ยไอไอเอ็มตายน่ะ
รอดพี่รอด
เฮ้ยมันมันจะเข้ากลางมันจะเข้ากลาง
ไม่ตาย มันจะโอนมันจะโอนพี่มันจะโอนไม่อยู่
เอาอยู่เอาอยู่
จะลง
แล้วพี่พี่ย่าเมเด พี่
เรเด
เฮ้ย
เอ๋ย
การการ
เมเดโอ้โหไปกันหมดเลย
กูต้องบินแล้ว
เฮ้ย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 
เจริญพรจบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออเอ้ยเอ้ยจะปล่อยสตาร์
ดันไปดันไปดันไปเอาป้อมมาให้แตกหมดฮีโร่ได้ออกลงแค่ห้ารอบเองอะทุกคนโอ้โหอย่างแซดเลยว่ะทุกคนดูดีฝั่งตรงข้ามออกของแบบบรมถึกเลย
มันนับ
<laughs> ขวานทวนเกตอันนี้ไม่กะให้ผมได้เล่นกันเลยหรือครับ
บ้านแตกหมด
โอ้
ต้น
แล้วด้วย
เรียบร้อยเพื่อนผมเปิดบ้านมาแล้วครับถ้าเขาคิดว่าเขา
แตกหมดแล้ว
พยายาม
ยังจะดันมาได้อย่างสบายใจก็ลองดู
รอบินนะมึงจัดให้
บินไปก็มันก็พากูเข้าบอร์ด
เปิดแล้วเปิดกันแล้วโอ
อือครึ่งหลอด ตัวหนึ่ง้
my god มีคนหายไปหนึ่ง
ได้เวลาฮีโร่
มาแกง มาแกงมาแกง
มาแกงมาแกง
ตัวไหนก็ได้
ไปแล้ว กำลังไปพี่น้อง
พี่เต็มเต็มแมปเลยเด้อ
เฮ้ยมาแกซื้อก่อเกิดกระทันหันไอ้เหี้ยฉลาดว่ะ
ก็เกิดกระทันหันก็ไม่สามารถทำให้มันรอดจากกูได้เพื่อน
เฮ้ยแต่ก็ ตี เฮ้ยเฮ้ยย้อนย้อนมึงเห็นย้อนไหมย้อนข้างบนนะเลือดไม่เหลือกี่แล้วแอบในพวกนี้เลือดไม่เหลือสักช่องเลย
เออ
โอ้
ย้อนย้อนมึงเห็นไหมย้อนวาร์ปมึงเห็นไหม
ได้เวลาฮีโร่
เดี๋ยวอะไร
คลิปยิ่งกว่าตัวโลย
ดูดิตัวแม่งใหญ่กว่าอีก
ใหญ่กว่าตัวโลย
ปาดเข้าไปแล้วย้อนครึ่งหลอดแล้วจังหวะนี้กูออกมาแต่กู
ได้เวลาฮีโร่ไม่มีให้ไม่มีใครให้กูเข้าเลยเพื่อน
กูปาดแรงเกินว่ะเพื่อนตายเลย
มันมันต้องจำใจกันถ้ามันไม่กันมันตาย
โอ้แตกอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันไหลยาวมันไหลยาว
ได้ได้เวลาหลอกฮีโร่
เอาเลยย่าเจ็บแล้วเจ็บแล้วบินมาเลยบินมาเลยเหลือช่องเดียวย่าย่าเห็นไหมในในว้าอ่ะ
ไปเพื่อนกำลังไปมันอยู่คนเดียวป่าเปลี่ยวหัวใจไม่รู้ทำไมไม่มีใครอยู่ด้วยเลย
นี่ไง
เออ
เฮ้ยมันจะเอาเลนกลางให้ได้ว่าต้องกลับบ้านแล้วทุกคน
ไม่ต้องไม่ต้องดันมาเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จ้ะมันจะเอาจบเพราะว่ามันเคลียร์คลิปกันมาลึกมากฟีนิกซ์รีบเกิด ฟีนิกซ์รีบเกิด บินบินบิน
ไอ้ carry มันตาย carry มันตายแล้ว โอ้โหโอ้โห
อ่าติดที่ใจอีกแล้ว
ว้าวได้เวลาฮีโร่ได้เวลาฮีโร่
ฮีโร่เป็นอะไร
ดอก คลิปกูใหญ่
ฮีโร่นะ
อ่าพวกเจ้าเจอคลิปข้าก็เหมือนเจอพวกข้านี่แหละ
มาเลย
ให้กูให้กูไปเล่นกับตัวไหนอีก
ใคร ใครอยู่ใครใครอยู่กันบ้านตัวเดียววะเนี่ยอ๋อ พี่ไฮยาบุสะ
ให้กูไปเล่นกับตัวไหนอีกอะ
ชื่อดำ อุ้ยอุ้ย
อุ้ยแรง ไปดีกว่า
อู้อู้อู้
เฮ้ยให้เตะเดี๋ยวกูเล่นให้แป๊บนึง
โอ้
กำลังไป
ย
มีคนอ่าหิวหนึ่งคนนะครับเมื่อกี้ได้ยินเสียงหาว
ง่วงพี่
เมื่อไรจะจบ
กินนมไมโลแล้วไงอะไร
น้ำที่เป็นอะไร
เอ็มเห็นไหม
ตั้งไว้หกสิบนาที
เฮ้ยทำอะไรทำอะไรเพื่อนผม
ยาเตะนี่ก็ฮะ
นี่ไงนี่ไง
วิเชียย
โอ้ย
นี่ไง
เทพเจ้า
เฮ้ยไม่
เอาเร็วฮีโร่ได้เวลาฮีโร่
มันจะเอา dark แน่ๆเลยแอบเอาบนเดี๋ยวทำเป็นพิมพ์ทำแอบเอาบนอย่าให้มันเห็นตัวนะแอบใน
เออ
map ไปก่อนให้มันแบบหลอนไปก่อน
ไม่จบไม่ได้จบ
เดี๋ยวผม
ผมมันมันมันไม่หลอนนะพี่เราจะหลอนก่อนมันนะ
เอานะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าก่อนนะอย่าใครเข้านะเสียเวลานะ
เฮ้ยไอเซฟล่าเซฟล่ามันเสียติไปแล้วตอนนั้นน่ะกูจำได้ตอนแรกของกู
กัน ย้อนอยู่กันไว้ก่อน
ผมเข้าหลังให้จ้าครับ
เออเออถูกต้องแล้วอย่างนั้นแหละเก็บตรงนั้นก่อน
ตายหมดตายกรู
สวยได้เวลาฮีโร่
กู กูดูดเลือดชิบหายเลยแม่งก็เข้ามาเนาะรู้ว่ากูมีดูดเลือด
ไม่เป็นไร
เขาดิ้นรนเพื่อที่จะเอาชนะ เขายังมีความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้คนแบบนี้หายากนักใน ROV ถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็ยังสู้อยู่ครับผมไม่ออกจากเกมหรอกพูดให้รอ
ตีให้แต่มาเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูปาดให้เดี๋ยวกูปาด
จัดบิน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 
<laughs>
อู้
ได้เวลาฮีโร่
โอ้โหย่าเอาไปเลย
เอาแล้วฮีโร่ฮีโร่
ฮีโร่โดน
ฮีโร่
โดนพลัง
เออ
ฮีโร่โดนเหรอ
เวท หนักมากหนักมาก
เอาแล้ว ฮีโร่เออฮีโร่โดน
นี่ทำอะไรอ่ะทำอะไร
พิษมึงโดน พิษพิษ
ฮีโร่โดน
พิษพิษแล้วอ่ะเอ้ย
เอาเอาเออ
ไม่ไม่ไม่ กูมียาถอนพิษเพื่อน
พี่ญาติระวังยอนอันตินะ
ไอ้คลิปคลิปตีบ้านแตกนะ
ไม
แตก่แน่
บ้านแตก ก็ยอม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 
<laughs>
โอเคครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็ปั่นๆกันพอประมาณตามนี้นะครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยละกันนะครับถ้าอยากให้ทำคลิปแนวไหนอีกก็เขียนคอมเมนต์ด้านล่างไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ครับเอาลืมอัดคลิป